เอาเหลืออีกบ่หลายดอกพี่น้องสองกระตาเครื่องเบิดทุกตาแล้วเนาะกายเครื่องได้ไหม
จ้าใช้เครื่องแล้วไฟจนเต็มเลย
เอาอีกบ่โดนก็เต็มสองกระตาก็สิได้กลับล่ะพี่น้องบัดนี้ ก็ถือว่ามันเร็วอยู่พี่น้อง เอาประกันลุยแป๊บเดียวพี่น้องสองกระตา เอาสวัสดีย่ำเช้าๆครับ
สวัสดีค่ะ
ทักทายกันเสาร์วันที่
23จ้ะ
23เนาะ
23มีนาปีพ.ศ. 2567เนาะจ้ะ
ไม่เห็นอย่างเงิน
มื้อนี้พาพี่พาน้องมาโสบอกหอยพี่น้องเอ้ยเมียนกระตาไว้พญายเหลี่ยมก็ลืมกระตาจะลูกหลานเอามาให้โสกเป็นกองๆไว้ค่ะลืมอุปกรณ์หากินพี่น้อง
โดยความรีบเร่งพี่น้องฟ้าวมาเมื่อเช้านี่ลืมขากล่องลืมหลายอย่างอยู่
เรื่องของท่อเขา
ก็เลยเดินทางมาวันแล้วมันก็ไกลพี่น้องก็เลยบอกกลับโทรให้ลูกหลานเพิ่นเอามาส่ง ในระหว่างขัวล่อพี่น้องเต็มอยู่มึงแน่
นี่จะบอกหอยจ้ะ
พูน พี่ยายเกดกันได้ตาหนึ่งแหละพี่
สวัสดีตาสิเลี้ยวโนโตกได้เป็นตาพี่น้องเอ้ย
ล่อขากล่องพี่น้องเอ้าทักทายทุกคนทุกท่านล่ะพี่น้องสวัสดีทุกคนทุกท่านทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและก็ชาวต่างประเทศ มาลุ้นหาหอยกาบจำศีลนำกันพี่น้อง เพราะว่าสิได้หาอีกบ่ดนแล้วล่ะฝนมากก็ได้หยุดหาแหละพี่น้องหอยกาบ
แม่นจ้ะ
หาลุ้นนำกันพี่น้องเบิ่งไอ้ที่ขัวไว้พี่เต็มอยู่พี่ นี่ระหว่างรออุปกรณ์ถ่ายทำความรีบเร่งอิหยังก็เกิดขึ้นได้พี่น้อง
บอกสองเสือพี่น้องเลย
บ
เอาตาเด้อตาเด้อ
อกแล้วก็ฟ้าวฟ้าวแล้วก็ลืมพี่น้องมึงเนี่ย นี่คือขัวไว้เด้อพี่น้อง ขัวไว้รออุปกรณ์
นี่ก็ จะตายายเกีย
ขากล่องก็ลืมหลายอย่างแง่งพี่น้องมื้อเช้านี่ ยายเกดโทรให้ลูกให้หลานเพิ่นเอาติดตามมานำกล ในระหว่างรอเพิ่นมาพี่น้องกับพากันขัวหอยถาพี่
นี่สิได้เป็นหา
มึงแน่พี่น้องบริเวณเดียวเด้อพี่น้องนี่
ใจเนาะ
พี่ ยามเช้าๆก็จนได้ถอดรองเท้าบูทออกพี่น้อง ห่อนคัก ปะนี่ขัวถาเขาบ่เจ้าบ่ดนเนาะ
แม่นจ้ะ เอาอยู่บ่รุ่น
ก็ดีละพัดแสบ หากะสิได้หาอีกบ่โดนดอกพี่น้องปกติทุกปีก็พากันเศร้าหาแหละล่ะ
พอฝนมาเนาะ
เพราะว่าฝนมาแต่ว่าปีนี้ฝนมาสาแห้งพี่น้อง ยามเช้ามื้อใดก็ส่งเป็นตะคึมๆอยู่เป็นตะตกอยู่แต่ว่าบ่ตก ก็ได้ข่าวแต่ตกทางอื่นหมานแต่เช้าในเด้อพี่น้องมื้อนี้หมานก่อนถ่ายถ้ำ
ว่าใครบอกลืมอุปกรณ์ทำมาหากิน
เรื่องของทำมาหากินเนาะ
ลุงสิงก็หลานนะอย่าขึ้นรถ
นี่ละคอยมันเร็วยายเกดพี่ หัวไหวเป็นกองกองอยู่พี่น้องมึงเนี่ย หลานก็แล่นน้ำรถน้ำมาเสานี่ คนหัวกับหลานหน่อยน้ำ ก็เลยลืมกระตาบางแน่บอกห้อยขมนะ
อืม
ฮะลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้สิหมานหน่อยหมานหลาย แต่ว่าลักๆที่แน่ๆตอนนี้หมานไปแล้ว2กระตาเปิดคลิปกระหมานเลยพี่น้องมื้อนี้
หวานได้ถูกไว้
<laughs> พากันขัวล่อขากล่องพี่น้อง ถ้าสิเอามือจับเอากะจะของ นุ่มเหลือหน่อยพี่น้องมือบ่นิ่ง ฮะเกือบเต็ม2กระตาพี่น้อง เปิดคลิปกับมันเลยมื้อนี้โอ้ดีน้อยใจเกตลืมขากล่องนี่มันเร็วเนาะ
แม่น
ลืมขากล่องลืมห่อเขานี่มันเร็วเด้อพี่น้อง
แล้วก็จะได้อันหิวเขาเนาะ
เปิดคลิปปุ๊บกับมันไป2กระตาเลยพี่น้องมื้อนี้เขาทาแห้งแท้ละพี่น้องบาน ว่าแต่เอาเสียมลงกับแม่นถือโหลดห้อยนั่น แต่ว่าใส่น้อยนี่หลายเด้อพี่น้องแต่ว่าบ่เอา
ขัดเอาเนาะ
ขัด
โอ้ย เสียงไว้ใช้ดอกขา นี่นี่ก็แม่นนี่
แม่น เปลี่ยนแนวจากลอโคกก่อนพี่น้องลอโคกลอปลากับ
ใส่หน่อยนี่บ่เอาเด้อพี่น้อง
นี่พี่น้องบ่มีดับเพราะว่าใส่หน่อยๆเพราะนี่หลายหลาย นี่เป็นกองๆอยู่ที่เกตไอ้ขัวขึ้นนี่
FC เพิ่นว่าอยู่ประเทศลาวบ่ ประเทศไทยเด้อจ้า
บ่มันลาวดอกพี่น้องอยู่ไทยแลนด์เฮานี่ล่ะ
ภาคอีสานเฮานี่ล่ะจ้ะ
อีสานแต่ว่ากับติดกับบ้านพี่เมืองนอง ทางอุบลราชธานีพี่ล่ะพี่น้อง ส่วน FC เก่าที่ ติดตามคนส่องป่าประจำกะ อยู่ดอกพี่น้องส่วน FC ใหม่ที่เพิ่นเข้ามารับชมใหม่เพิ่นกะเข้าใจว่า อยู่ทางอื่นเนาะ
อยู่ประเทศเพื่อนบ้าน จะใส่หน่อยเนาะ
มักแต่เปิดคลิปกระมานโหลดแล้วมื้อนี้น้อยใจเกียรติเขาท่าแห้ง
หมานตัวให้บอกลงอุปกรณ์
เปิดคลิปมันเต็มซองกระตาเลยพี่น้องเขาท่าแห้งมื้อนี้มันกว่าทุกมื้อที่หามาเลยเด้อพี่น้องมื้อนี้ พูน
โอ้ตัวนี้บ่ได้
เน่าบ่
แม่น ใส่จัมโบ้
หัวหอยกาบเขาง่ายนำกันเด้อพี่น้อง ก่อนสิเบิดฤดูกาล สิ้นเดือนมีนานี่คาดว่ามาอยู่ดอกฝน
เนี่ย
มีแต่ล่อไปเรื่อยแล้วพี่น้องฝนนั่น
ตกอยู่มื้อนี้ตกอยู่หมองอื่นของบ่แห้งเนาะรอป้าเฮ็ด
เขตตำบลเฮานี่ก็ตกอยู่มื้อนี้ ใส่น้อยๆนี่หลายๆพี่น้องนี่แต่ว่าบ่เอา ปล่อยเพิ่น ตามพื้นห้องตามทรายมีเบิดเลยเด้อพี่น้องนั่นมึงเนี่ย แต่สิคัดเอาแต่ใส่ที่
พอดี
ใส่พอดีกันหน่อยหลายกับปล่อยเพิ่น
โอ้ยหน่อยหลายแฮะ
น้อยหลายยังวะแต่ตัวนี้ได้อยู่นี่
ได้อยู่
หอยแมงภูรุ่นหอยแมงภู ถ้าใส่ใหญ่ๆเต็มที่แป๊บเดียวเต็มตา
เป็นน้ำหมองด้วยกันเนาะ
เป็นน้ำหมอง เสียงดังโกกเยเกตเบิ้งใหม่เบิ้ง
อีดี
ฟังเสียงหูเลย ฮะตัวนี้จังดีพี่น้องนี่ใส่ใหญ่แห้ง
โอ้บ่ได้ตัว
เปลี่ยนแนวจากล่อโคกล่อปลาพี่น้องมานี่ ล่อโคกล่อปลาขุดเบาสองมือเต็มๆ มันถูกมือเนาะ
จ้า โอ้จะใส่พอดีกินกัน
สองตาบางหันเทใส่ถุงปุ๋ยเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง เจเกตมันมาขัวถาอยู่หลัง นี่เนาะแถวนี้ก็ได้
นี่พ่อได้อยู่
เสียงดังปกปกผิดปกติ
โอ้ตัวนี้
อุ้ยใส่ใหญ่เนาะมานี่เนาะ
ใส่ใหญ่ยังวะ พี่ไปเบิ่งเด้อ
มีแต่ใส่ใหญ่
นี่ แม่นบ่
อยากน้ำขาเนาะ เหยียดไปทางไหนก็คือเก่า มือหลังอะเสื่องไว้เหือนบนขา
พี่
หลายตัวละอยู่นี่ ใส่ใหญ่น้ำอยู่นี่
ใส่ใหญ่จ้ะ โอ้ตัวหน่อยเอาไว้เนาะ
หน่อยปล่อย
มันเป็นกอเสียม
แกงเสียมไปตำหลดดอกพี่น้อง
แม่น
มองได้เพิ่นอยู่เพิ่นเสียบอยู่
แต่มองแล้วอยู่เป็นหมู่เนาะ
อยู่เป็นกลุ่ม โดนเสียมเบาหัน
แม่น ตัวนี้บ่เอา
หน่อยเบา ใส่รุ่นนี้เอาอยู่ น่ะ
มันอยู่เป็นหมู่ อ๋อ
แต่ว่าหน่วยตายบนหลายเนาะในนี่เนาะ
แม่น
มีห่างบ่ อยู่นี่มีอยู่ได้ ก็มีเป็นหม่องคือกันล่ะพี่น้องหม่องใดเพิ่นลง หม่องใดเพิ่นลงเพิ่นสิลงเป็นกลุ่ม มีแต่ใส่งามๆ ใส่ใหญ่ๆ อุ้ยหน่วยนี่โอ้
เห็นอยู่
โอ้ โอ้ FC พี่น้องหลายท่าน งงเด้อพี่น้องดินแห้งๆห้อยอยู่ได้เสย เดี๋ยวแต่ใส่รุ่นนี้ขึ้น หลายอยู่ยายเกตทางนี้มันหักดินมันแข็ง ตีละเอาปูละตาใครที่เต็มก่อนกัน ขาใส่เด้อพี่น้องในนี่เอ้า
มันหลายบ่มันบ่เสียจ้า
แต่ว่าใส่หน่อยนี่หลายแห้งเนาะ
แม่น
หน่อยแห้งก็บ่เอา ใส่ซ้ำนี่เอาอยู่พี่น้อง
สูบไปสูบมากกับมวยหยอดอยู่ต้นเลย
ใส่เต็มท้องกระตาอีกแล้วพี่น้อง ส่วนท้องตาแหลกเทใส่ถุงปุ๋ย
นี่ก็ยังไข่เลยให้น้ำหน่อยเนี่ย
เอาใส่เต็มเลยเด้อพี่น้องสองกระตา
ขันหน่วยใหญ่เบิดเนาะ
หลายอยู่หักบ่ใหญ่
มันหลายจะใส่นี่กัน เลยฝังดินไว้ใส่ ค่ะ
มาพี่น้องมาขัวน้ำกัน
นางซ้ำ
ขัวเห็ด ไอ้ ขัวหอยกาบซ้ำได้จับอึ่ง
<laughs> อึ่งในตาจับเป็นเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย
ขาจับจนเมื่อยขาเลย ฮะยายเกดยังมันอยู่
เต็มหมดเด้
นี่เด้
เอา
แน่
ลอยวะ
มันใส่ซ้ำนี่พ่อใส่อยู่ นะแต่มันหลายแห้งนิดหน่อยพี่น้อง
มีลายแห้งใส่นี่จ้ะ ฟังคนเนี่ย ใส่นี่ก็เอาเนาะ
เอา
อุ้ยหักเนี่ย เบิ่งทีเดียว
หากไม้หลายหลาย เหตุที่เพิ่นตายหลายบ่แม่นหยังพี่น้องหากไม้ไปลัดเพิ่น กลัวฝนสิมาหากไม้ลัดหอยขึ้นบ่ได้บัดนี้ เป็นอยู่
บ่แม่
ปวดหน่อยหนึง
โตขึ้น
น่ะ ถึกมองเพิ่นมี
เป็นตา
ตัวนั้นตาย หมดเต็มกับพี่เทศใส่ถุงก่อนละพี่น้องหนักหนัก
ไพ่ไปบ่ได้ เกือบตีตาเนาะ สามตากลัว หวนน้ำปูแบกเด้
เอาอีกสองตากับพ่อเนาะ
จ้า
ทำการกวดใบไม้แห้งออกพี่น้อง หลายใบยะเกต
โอ้มีหลายได้พี่ แม่นเบิดเลย
มองได้ผลมีกวดใบไม้ออกหูหลุดเนาะ
จ้า
พวกที่เพิ่น ลงดินบ่ทันล่ะพี่น้อง ก็สิอยู่ข้างบน แต่ว่าเพิ่นก็บ่ตายเด้อพี่น้อง พอกวาดใบตองใบไม้แห้งออก
เพิ่นก็ฟังอยู่เครื่องหนึง นี่จ้ะ สิแม่นบ่เด้
แม่นเบิด นะ ถ้ากวาดใบไม้ออกนี่เห็นนี่คือมีโลดล่ะ
แม่นจ้ะน่ะ
นั่น
โอ้ใส่งามเนาะในนี่
ใส่งามเนี่ย
ก็ปิดจะลงได้อยู่เด้อ
เอ้าเต็มอีก2กระตากับพ่อล่ะพี่น้อง เต็มไปแล้ว4เนาะ
จ้าตามตากูกลัวนะ
ตามตากูกลัวถ้าใส่เต็มเต็ม เทใส่ถุงปุ๋ยแล้วพี่น้องนั่นเดี๋ยวยายเกด
แตก
แตกบ่
แม่นจ้ะ สองจ้ะ
ถือว่างเพิ่นอยู่หลายหลายพี่น้อง
โอ้โหดีจริงๆบ่ดี
ดีก็มี
ดีเนาะ
ดีก็มีเสียก็มีตัวนั้นเสียแล้ว มันผลบ่มาง่ายพี่น้อง
แม่นสิ
นะ เอาเบิ่งนั่งเบิ่งยายเกดขัวพี่น้องเบิ่งแน่พูน พูน
มวนบ่นางเบิ่งข่อยขัว
ม่วนอยู่ <laughs> ฮะ พูนเบิ่งแน่พี่น้อง ยายเกดขัวคนเดียวอีก2ตานี่ก็พอแล้วพูน พูน
พี่น้องเอ้ยเหงาตัวเมียใจ
นะ พูน
ใส่งามเนาะ
ใส่งามเนาะมาแถวนี้เนาะ ขัวก่อนพี่น้องอีกจักหน่อยบ่ได้ขัวฝนมา ฝนมานี่มาเบิ่งช่วงฝนมาพี่น้องเพิ่นไตเต็มลำห้วย คักบ่ยายเกดทั้งนั้น
โอ้ยข่อยก็เพาะได้อยู่นี่ ข่อยบ่กล้าโซแห้ง ใส่พอดีเลย นี่ โอ้ยขอทาอยู่ สิได้เร็วอยู่สองตา
คือของมันมีอีกแล้ว นั่น
โอ้ย
นั่น
เขาก็ท่านพ่อของพ่อให้
คันเพิ่นอยู่เพิ่นสิอยู่เป็นกลุ่ม
โอ้ยใส่
ใส่บิ๊กเลยเนาะ
จ้ะ
ใส่จัมโบ้นะก็แม่นแล้วนะ เอาเบิ่ง นะก็แม่น
ทางนี้ก็แม่น
นั่น
โอ้ย
คือฝนสิมาเนาะยายเกด
จ้า แต่สิมาบ่มาบ่หูแต่ว่าหังคึมขนาดพี่น้อง
แต่ว่ามื้อนี้คึมคือแห้ง สิบ่ฮ้อนแห้งในมื้อนี้เนาะ
จ้า เมื่อวานนี่ฮ้อน
เมื่อวานนี่คักแห้งเมื่อวานนี่
โอ้แม่นแล้ว
มื้อนี้เป็นบรรยากาศครึมๆตั้งแต่เช้าเลยมื้อนี้ ใกล้แล้วล่ะพี่น้องบ่โดนดอก พอฮอดฤดูเพิ่นแล้ว ปกติทุกปีก่อนสงกรานต์นี่ก็ว่ามันคักละฝน
โอ้ยคักนี่
ประกันลุยแป๊บเดียวพี่น้องสองกระตา นะ เกือบเครื่องทั้งสองกระตาแล้ว นี่ลักษณะเพิ่นเสียบอยู่ บางตัวก็เสียบลงมิดเนาะ
แม่นจ้ะ
ลงเลิกนะ
โอ้ยใส่ เป็นยังเงา เดี๋ยวก็งัดขึ้นอีกแม่นบ่
ฝนบ่มาง่ายตัวตายก็หลายเนาะ
จ้า
แม่นบ่เนี่ย
ตัวนี้ได้ตัวนึงบ่ได้ตัวนี้บ่ได้
ตัวนั้นเน่าเนาะ
จ้า แม่นบ่
ตัวนี้ได้อยู่นี่ พูนใส่บิ๊กขนาด
เดี๋ยวหักขึ้นก่อนพี่น้อง
พูน เมืองหอยกาบพี่น้อง
คักเนาะ
คักขนาด กับแม่นแล้วนะ
ห่วย
พูด
ฟังได้ดีแท้
<laughs> นี่เกตครัวผู้เดียวก็เต็มแล้วล่ะพี่น้องกระตาล พูดพูด
อุ้ย อุ้ยเอา สองมือกัน
หมดก็พ่อหมดเนาะบัดนี้
แม่น อยู่เหลือกเลยตัวนี้บ่ได้ จับเตรียมจนมือค่อยพก โอ้ใส่หน่อย
หน่อยบ่เอา ถูกมองคนนี้บ่ท่านโดนดอกพี่น้อง ปฏิมานแต่เต่าได้เมื่อแต่เต่าอยู่ดอก ไก่เต็มแล้วเด้อพี่น้องบ้าน แค่อยู่บ่หลาย
เป็นสองตานี่ก็เมื่อเนาะ
เต็มสองตานี่ก็พอ
แข็งดีเลย ฟังที่เราพอ
ก็อยู่เลิกบัด
หลาย
ใส่เลย
มองมันมีเอาลงบ่ได้เลยเด้อ ถือบาดมันแค่ สั่นเลย
แล้วนี่เราฟัง
เอาอย่างให้
เหลืออีกบ่หลายดอกพี่น้อง สองกระตาเครื่องเบิดทุกตาแหละเนาะกายเครื่องน่ะไหม
เครื่องแล้ว
ถ้าเต็มสองตานี่ก็ตีเป็นหาตาเนาะ
จ้า
ครับอยู่ในถุงปุ๋ย มันถือหมองก็บ่โดนเนาะ
บ่โดนเลย
ถ้าบ่ถือหมองอันย่างเด้อพี่น้อง หน่อยนี่ลายเนาะ
เลย
นั่นละโน่นนั่นฟันละตานั่นหล่นเป็นทีเรียบร้อยพี่น้อง ตานี่ยังอีกนิดหนึ่ง เอาให้หล่นคือกันพี่น้องค่อยสิกลับ ยืนขัวเลยบ่จะเกต
หมด
โมหมดหลาย
หมดแล้ว
ถือคนขัวไว้
นั่งไม่ได้หมด
หล่นนี่ก็กลับแล้วพี่น้องมาเนี่ย
โอ้ โอ้ยบัดนี้นะ ได้แล้วก็พายเด้อเฒ่าเอ้ย พญายเหลี่ยมพายสองตาพี่น้องเอ้ย
อ่ะยอดได้ยอดหมานคักอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้หมานไปทั้งเบิดหากระตาบ่ใจเกต
แม่นจ้ะในหนีสาม ในหนีสอง
ได้ที่หลังนี่สองกระตาพี่น้องเอาไม้เดียวเนาะ
จ้า
เอาไม้เดียวพี่น้อง เนื้อที่ประมาณ5-6 เมตรเนาะ
แม่น
เนื้อที่ที่เฮาขัวอยู่นี่5-6-7 เมตรประมาณเกือบ10 เมตรประมาณนี้ล่ะพี่น้องรวมๆกันแล้ว เป็นเนื้อที่ความลาดยาวตามห้องนี่ล่ะพี่น้องขัวตามห้องยาวไปประมาณ10 เมตรหมานไปหากระตาพี่น้องเป็นหอยกาบจำศีลหอยกาบเขาง่ายล่ะพี่น้อง
อุ้ยใส่ไง
ใส่บิ๊กขนาดเนาะ มีค่าใส่พี่น้องล่ำหวยตัวนี้ รอบแรกของปีที่มาหวยนี่เนาะ
จ้า
ส่วนมากก็ที่ไปอีกหวยหนึ่งพี่น้องมีหลายหวยพี่น้องแถบบ้านคนสองปลา ตามทงไห้ทงหน้าล่ะพี่น้อง เอายอดใดยอดหมานมันนี่สุดยอดอยู่พี่น้อง ผลงานการหาหอยกาบเสาร์วันที่23ได้น้อยจะเกต
แม่นจ้า
23มีนาพี่น้องปี67กับปลายเดือนมีนาคมแล้วเด้อพี่น้อง รอฝนกับท่านมาอยู่กะขัวหอยกาบรอฝนไปเรื่อยๆแล้วพี่น้อง ตามฝนมาถ้าฝนมาก็เปลี่ยนแนวพี่น้องมานี่เขาป่าหาอยู่หากินบุนละหาเก็บเห็ด มีหลากหลายอยู่พี่น้องถ้ามีฝนมาการหาอยู่หากิน เป็นป่าแถบนี้สีอุดมสมบูรณ์พี่น้องถ้าเกิดมีฝนมานี่สารพัดแนวกินเกิดมาบ้านี่ คอยรอหล่นกับคนส่องป่ากับยายเกดสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี้ละพี่น้องดูน้ำกันคลิปใหม่มือใหม่อยู่ดีไม่แห้งพอกันใหม่มืออื่นพี่น้อง กสิพอกันในรูปแบบหาอยู่หากินคือเก่านี่ละพี่น้องแต่ที่ลงหวยลงน้องเขาป่าหรือจากใดก็คอยรอลุ่นรอติดตามพี่น้องสำหรับมื้อนี้มันสุดยอดเลยมื้อนี้ เอาพี่น้องสำหรับมื้อนี้ฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี้แล้วพี่น้องกลับบ้านก่อนบัดนี้ลุ่นน้ำกันมื้ออื่นบ่ละพี่น้อง ขึ้นงอที่เอากลับอยู่เนาะ
หาได้แล้วก็เมื่อยเดี๋ยวเมื่อพี่น้อง
ขึ้นงอที่เอากลับไปขึ้นไปหารถอยู่พี่น้องถ้าฮอดรถแล้วก็ง่ายอยู่ดอก
บ่ใครดอกรถบ่ไกลขึ้นห้องไปนี่ก็แม่น
สำนี้ละพี่น้องอยู่ดีมีแห้งพอกันใหม่มื้ออื่นสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ